สวัสดี สวัสดีสวัสดี ทุกท่าน ที่รักและศรัทธา ใน วัตถุมงคลพระสมเด็จโต ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่ ท่านรัฐมนตรี นักลงทุนกินกำไรทั้งหลาย ข้าพเจ้า เป็นคนหนึ่ง ที่ศรัทธาและเทิดทูนพระท่านครัวโต ไม่น้อยกว่าพวก ท่านเลย ข้าพเจ้ามีเจตจำนง ที่อยากจะสร้างความดีช่วยเหลือ คนที่ดีตกทุกข์ได้ยากแต่ข้าพเจ้าขาดทุนทุนทรัพย์ ที่จะมาดำเนินการ ในการใช้ชีวิต จริงๆแล้ว ข้าพเจ้าอยากจะพูดในสิ่งที่ดี ไม่เคยอยากจะพูดในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเอง ล่าสุด ก็หลุดดาบุปการี ในทางที่เสียหาย มันมีทางมันมีแต่นรกสุดท้ายที่จะได้ต้อนรับตอนนี้ข้าพเจ้าเป็นทุกข์มาก เลยมาชี้แจงให้ทุกคนได้ได้รู้นะ ว่าใจจริงข้าพเจ้า อยากจะสร้างกุศลไม่เคยคิดจะมายับใคร ข้าพเจ้า ก็เลย คิดอยากจะปล่อยพระออก ให้คนที่มีเงินจริงๆนะมาบูชา คนที่ว่าอยากจะรวยเอาไปเกณฑ์กำไรต่อ ข้าพเจ้าเป็นทุกข์มาก ก็เลย เมื่อก่อนมีความใฝ่ฝันว่าเออ อยากจะปล่อยหนึ่งร้อยล้าน อยากจะมาสร้างอูสักสิบไร่ช่วยเหลือคนจน อยากจะเจอคนที่ดีๆช่วยชี้ทางให้เขาได้เจอแสงสว่าง มันเป็นแค่ฝัน จริงๆพระสมเด็จพระจารย์โตมูลค่าองค์เนี้ยมีถึงห้าร้อยล้านบาท ถ้าว่ามันมีคนที่อยากช่วยเหลือข้าพเจ้าอยากให้ ฝรั่งพวกระดับโลกเขาได้ศรัทธา มันก็ทำได้แต่ไม่ทำกัน ข้าพเจ้า เหลืออดอดไม่ไหวจริงๆที่ว่าต้องมาเบียดเบียนบิดามารดาตัวเองกัน ข้าพเจ้าเลยว่าคิดว่าอยากจะบวช อยากจะไปบวช เพราะในเมื่อ ช่วยแผ่นดินไม่ได้ พวกมันมีแต่คนไม่รักแผ่นดินประเทศไทยกันมันมีแต่ข้ามันมีแต่ผมคนเดียวข้าพเจ้าคนเดียวที่รักอยากให้แผ่นดินสูงขึ้น อยากจะทิ่มแทงหัวอก ให้พวกคุณเป็นคนไทยสักที พวกคุณให้มีชั้นสักทีตะ ถึงจนก็มีชั้นได้ มารยาทผู้ดีอ่ะมันไม่จำเป็นต้องมีที่คนรวยคนจนมันก็มีได้ ทำในสิ่งที่ว่า คิดถึงเอาตัวเราไปที่ตั้งเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบ เราไม่ชอบไม่ให้ใครเบียดเบียน เราไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันเอาเป็นว่า ผมก็เลย เนี่ยอยากจะมาปล่อยพระ ผมคิดว่าผมไม่ไม่ไม่ทำเพื่อคนอื่นแล้วไม่ทำเพื่อแผ่นดินแล้วผมตอนนี้ผมอยากเอาตัวเองหลุดพ้นจากบิดามารดาให้ได้มันบาปนาผมทุกข์ทุกข์มากผมยอมจะผมยอมทุบพระทิ้งต้องให้ผมมาด่าแม่ตัวเอง เหยียดเหยียดหยามผมยอมทุบพระทิ้งดีกว่า ถึงผมเสียดาย ผมเอาตังมาอุดให้ลูกไอ้ได้เรียนดีกว่า เอาผมก็เลยตั้งทีแรกผมตั้งใจนะผมก็รู้ว่าผมเอาแต่เออช่วยอย่าผมช่วยช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้แล้วเอาแต่ตัวเองให้รอดก็ผมไม่ไม่ฝันแล้วผมไม่อยู่ในโลกสวยแล้วผมเอาความจริงแล้ว ก็คือว่า <coughs> ไม่ว่าจะเป็นคอยเอ่ยชื่อนะคนที่มันมีศักยภาพซื้อแต่ไม่ยอมซื้อ ผมก็เสียใจเสียจิตจริงๆ ผมส่งไปให้ คุณบอยท่าประจันคนแรกเลย ก่อนเสี่ยโอ๊ตจะมาดูถ่ายทอดสดบางแพอีกก่อนมาดูอีกบอยรู้ก่อนมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เสี่ยโอ๊ตเพิ่งมารู้ รู้กับสิบกว่าปีแล้ว สุดท้าย แล้วพระประธาน มันก็ตกกันเสี่ยโอ๊ตก็มีในหัวเป็นเป็นเป็นพระประธานพระเครื่องประเทศไทยผมก็ไม่ได้ว่าหรอกจะเป็นแล้วแต่ผมก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายรู้จักผมไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเขา จะจะเป็นอาจารย์ต้อยเมืองนนท์ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่า หรือว่าเฮียอ้าชลบุรีก็ได้ไม่ต้อง มันจะมันมันทำให้จิตผมเสีย คุณเข้าใจไหมพระของบันเนี้ยคุณน่าจะรู้ พวกคุณเป็นคนที่ว่าศรัทธาในสมเด็จพระจารย์โตคุณน่าจะรู้ความอภินิหารสมเด็จพระจารย์โตแท้ๆ มันต้องคนที่มีบุญเกื้อกันต่อกันจริงๆมันถึงจะได้ครอบครอง คุณก็รู้ข้อนี้ดีแต่คุณ ห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้ความอยากได้คุณก็รู้ว่าสมเด็จพระจารย์โตแต่ละองค์ มีปู่โสมเฝ้าทั้งหมด ผมอะยอม ผมบอกเลย ในผมปู่โสมก็เข้าฝันผมไม่แกบอกแกไม่ให้ใคร แต่ว่าแต่ผมบอกว่าหลวงปู่โสมเอ้ย ตอนเนี้ยผมอะ แม่ผมบอกกันนะว่าถ้าว่ามึงขายได้แล้วได้ตังค์มามึงไม่ได้ใช้มึงต้องตายอะแป๊ะมันจะดีไหม ผมยอมตายแต่ผมเอาตังค์มาปิดความ ที่ว่าผมต้องไปเวรไปกรรมกับแม่ มันหนักหนาเข้าใจไหมบุพกรรมกับบุปการีอะมันจะผลกระทบอ่ะมันจะนรกขุมสุดท้ายกับคนอื่นนะมันได้แค่มันแค่ เศษน้ำ แต่ถ้าบุปการีมันเท่ากับ ไฟนรกโลกันนะ พวกคุณขอให้พวกเออพวกคุณขอไอ้ไม่ต้องเข้าใจผมก็ได้เรื่องวันนี้แต่พวกคุณคงเข้าใจไปเรื่องธรรมดาพอแล้ว ว่าพระองค์นี้ ถ้าพวกคุณซื้อหนึ่งร้อยล้านพวกคุณขายได้แน่นอน ร้อยห้าสิบล้านคุณคุณได้ห้ากำไรห้าสิบล้านแน่ๆเอาเพราะนั้นดีว่า <coughs> นี่ผมพูดน้อยๆนะคือผมพูดแบบว่าเอาความจริงกันเพราะว่าผมจะทุบทิ้งแล้ว ผมขออนุญาตกัน ถ้าว่าใน ผมบอกว่าผม ผมอยากจะสร้างความดีจริงๆตอนนี้ด้วยความที่ว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่ว่าจะโดนพวกคุณกดดันนะนะ จริงๆนะแม่ผมมาทำบ้านขายอยู่ เกือบยี่สิบหลังเลย ขายเสร็จแล้วเมื่อก่อนผมก็ใช้ตังค์ ไม่รู้หน้าไม่รู้หลังมีก็ชอบเป็นคนให้ ให้โดยที่ไม่มีหวังไม่มีการหวังตอบผลตอบแทนให้เพื่อนโดยจิตบริสุทธิ์จริงๆ ก็เลยนั่นแหละ ผมต้องการเงิน ภายในสิบสองชั่วโมงนี้ ถ้าว่าไม่มีใครโทรมาหรือว่าไม่มีใครจะได้ใครจะ ปิดกั้นยังไงไม่ไม่ว่าเดี๋ยวผมจะไปลงใน เฟซบุ๊ก อีกทีนึง แต่ไม่มีประโยชน์ ผมผมบอกแล้วผม ผมยอมตายผมอยากทำความดีให้ผมได้ทำความดีนะ ผมตายผมไปผมก็มีความสุขไม่ใช่อยู่ สุขสบายมานั่ง มาเป็นภาระของแม่ตัวเองอยู่ ไม่ไหวจริงๆหนักจริงๆเออขอแล้วก็ขอขมากันนะ ถ้าว่าคนที่ว่าผมเคยพูด ด่าไปใครอะไรไป คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็อย่ามาโกรธผมเลยผมเองอะ ท่านลองถึงท่านลองนึกถึงตัวท่านเองเถอะ ท่านรู้กับเต็มอกนี่ ว่าสมเด็จพระจารย์โตองค์ห้าร้อยล้านนี่เรามีความอดทนทุกคนนะ พวกถ้าเป็นของพวกท่านนะพวกท่านจะขายกี่บาท อย่าล้อตัวเองนะคือผมแค่อยากจะให้ความรู้สึกแล้วอยู่ๆเรามีความหวังที่เราจะได้สร้างกุศลเนี่ยนั่งรอมาเป็นปีสิบปีแล้ว มีแต่พวกเซียนที่วิ่งมา ทุกคนรู้ต่างรู้ว่า มีมูลค่า เฮียอา บอยท่าพระจันทร์นิวเมืองชนแต่วันนี้เมืองชนเป็นคนใช้ได้นะ บอยก็ไม่ใช่หรือร้ายบอย แต่บอย ถ้าว่า รู้รู้ว่ามูลค่ามหาศาลแท้ของปลอมกับของแท้มันห่างชั้นกันฟ้ากับเหวพวกคุณเอ้ย พวกคุณเชื่อผมจ้ะ ในบรรดา เซียนที่มีในประเทศอะ ผมไม่ขอเอ่ยนะผมเองผมผมบอกผมยอมรับนะผมดูพระไม่เป็นเลย แต่ทำไมถึงรู้ว่าแท้รู้ไหม สื่อโซเชียล พิมพ์พระ รูปแบบมิติ มันหนีไม่พ้นสมเด็จพระจารย์โตวัดระฆัง พิมพ์พระประธานหลังเรียบ ของรู้ทำไมทำไมถึงแท้ ก็ของปลอมใครจะไปสร้างเห็นเม็ดประคำเห็นเส้นพระจีวรได้แล้ว มันทำไม่ได้คน มัน มันยุคนี้มันทำไม่ได้มิติ มันเป็นลายเส้นเนื้อมันเป็นยันทั้งองค์ใครจะทำได้อะ มันไม่ใช่ปุปเตอร์ ไอ้นี่มันเป็นเนื้อเป็นยันยันทั้งองค์ใครทำได้อะคล้ายๆกับ เป็นจานจานพระเนื้อพระสมบูรณ์ เด็กคนรู้หนักแน่นว่าต้องได้ต้องได้แน่นอนแต่พวกคุณมาส่งมาพวก เอาพวก นู่นนี่มา ถ้าเป็นพวกท่านพวกท่านจะยิ้มหวานใช่ไหม แล้วบอกเชิญครับเชิญครับ พนั้นใช่ไหม นั่นผมขอโทษผมกราบตีนก็ได้ถ้าใครคิดได้แบบนั้นเป็นคนดีแบบนั้น นั่นแหละก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้ผม ออกไปสิบสองชั่วโมงเดี๋ยวผมจะจับเวลาไว้ เดี๋ยวผมจะมาไล่สดตอนที่ผมทุบทิ้ง ตอนนี้ ผมต้องการเงิน ผมต้องการเอาแค่ตัวเองนะ ไม่ได้ไปคิดไปช่วยเหลือใครนะเอาแค่ตัวเองให้หลุดพ้นนะ ผมลดให้ครึ่งหนึ่ง เงินจากหนึ่งร้อยล้าน ผมจะเหลือให้เหลือแค่ห้าสิบล้านบาทแค่ภายสิบสองชั่วโมงนี้นะ แต่ถ้าว่าพวกคุณมีเงินสดไม่พอ มีอยู่สามสิบล้าน ยี่สิบล้าน พวกคุณมาทำสัญญากันได้ ผมพอรู้จักคน มีเงินบ้างแต่ไม่มาก แต่ว่า ตอนนี้เขา อยู่ในทางธรรมผมเลยผมก็เลยไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าด้านพอที่จะเข้าไปให้แกช่วยเหลือทั้งทั้งที่เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมาย เป็นของถูกต้องตามกฎหมายชอบธรรม ไม่มีอะไรให้แก เสียหายเลยมีแต่ถ้าแกช่วยผลักดันผมได้ ราคาได้แพงขึ้นผมก็แบ่งตังค์ให้คุณ ก็แค่นั้นเอง ผมคงไม่ทรงนะผม ไม่ชำนาญ จริงๆอะ พระแบบนี้ มันต้องเป็นคนที่ชั้นสูงที่สุด ถึงจะได้ครอบครอง ผมไม่สามารถพูดคนเดียวได้หรอก คนเป็นล้านๆคนที่เขาเล่นสมเด็จเขารู้กัน เขายืนยันกันได้ พระมีหน้ามีตามีปาก เขาสร้างให้ใคร พิมพ์ใหญ่พระประธานมันต้องเป็นองค์พิเศษ เขาสร้างให้ใครกัน พวก ป่าต้อยเมืองนนท์น่าจะรู้เฮียอาก็น่ารู้ทุกไม่รู้กันทุกคนแหละไม่ต้องเฉพาะป่าต้อยเมืองกรุงเทพ คนทั่วประเทศเขารู้กันหมดเลยคนที่เล่นสมเด็จ เขาสร้างให้พวกคนชั้นสูงจริงๆในสมัยนั้น ขอส่งหน่อย ตอนนี้เนื้อมันเปิดแล้วนะ เพราะเพราะผมเอาไอ้แป้งขัดเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นก้านธูปดำๆไม่รู้เป็นเล็กเล็กไหลหรือว่าอะไรตรงเนี้ยตรงหัวมุมเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นก้านธูปไม่รู้ เนื้อมันเริ่มเปิดแล้วเนี่ยมันเริ่มเป็นรูแล้วเนี่ยเป็นเป็นพุนแล้วเป็นพุนเข็มแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นรูแล้วคล้ายๆครับ นี่นี่นี่มันคล้ายๆปวกกินนะ เมื่อก่อนไม่ใช่มี โอเคนะครับ หลังเบอร์เบอร์โทรผมจดไว้นะครับ ศูนย์ ศูนย์แปดเดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์แปด หนึ่ง จดเบอร์โทรผมไว้ดีๆนะภายในสิบสิบสองชั่วโมง ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด หกหนึ่งแปดเก้า ทวนนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด หกหนึ่งแปดเก้า หรือจะเบอร์ถ้าว่าโทรไม่ติดเบอร์ผมก็โทรอีกเบอร์หนึ่งได้นะให้คุยกับผมได้แค่คนเดียว ศูนย์แปดหก เก้าห้าศูนย์ แปดหนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ